จุดแล้ว มันไม่เป็นไรหรอกยังไม่ได้เตี่ยวขึ้นมา
ดับแล้วไม่ได้เลยดับแล้ว ไม่ได้เลย
นี่
ไม่ได้
เอาน้ำมันมา
นี่อาจารย์
น้ำมัน
เอาทุกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมือออกก่อนมันจะโดนเอียงกระทงเอาเอียง ยาก
ได้ไหม
จุดเทียนอะธูปยังจุดยากเลยครับ
จุดเทียนจุดยากอันนี้นะครับถ้ามันติดแล้วก็โอเคอยู่
ต่ำลง ที่เก่าที่เก่า อยู่
มา
อ้าวลูกน้อง เอาเรื่องอะไร
มาแล้วทางนี้ต่อ
อ้าวลูกน้อง
ถ้าได้อันไหนแล้วปล่อยค่อยก็ปล่อยเลยปล่อยเลยถ้าได้ชุดไหนก็ปล่อยไว้ก่อนเลยครับ
อ่ะเฮียก็มาลอยไหม
เอามาลงมาผมเลยมา เอามาเลยครับ แม่แตน
สักครู่
เนี่ยอย่างนี้
มันเทียนยังไม่ติดอ่ะธูปยังไม่ติดครับ สาธุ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 
เดี๋ยว
อะไรอีกอ่ะ
เอาสันเอา
โอ้อะไรเนาะ
ไฟไม่ก้นเด้อ ยายเดี๋ยวไฟไม่ก้นนะ ไฟมันลุกอยู่เอานะครับดึงเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว
จะเดียวทำไม
แล้วเลย
จะให้เดียวทำไมนู่นเขาจนจะหมดแล้ว
นี่ต้องใส่น้ำมัน
กองนี้จนหมดแล้ว
เย็น เย็น มันเมื่อไรล่ะ โอ้นะ
มันบ่ไหล แมมไล่ตัวนี้หน่อยแมมไล่ตัวนี้หน่อย
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
ไปไล่ไป
อะไรวิว
เอา
จับด้วยกัน
ถ้ามันไปมันก็จะได้ไปแล้ว
โอ้ย ไปเด้อ
สาธุสาธุ ติดแถวนั้นแหละมันไม่ได้ไปไกล
เอ็นเหมือนเดิม
นี่มันจุดเดียวใช่ไหมแบบนั้นอ่ะ
อะไรไม่ทัน
ความไม่ว่าเย็น
ครับ
ความวะ
ครับ
เร็วไปขึ้นเร็ว
ระวังไฟนะน้อง
มันยังไม่หมดเลยมันต้องเอาไอ้นั่นมาเผาอีกนะเนี่ย มันไม่ไหม้นี่
วางเลยค่ะเดี๋ยว
มันไม่ไหม้นี่ไม้นั่นน่ะ อันนี้ไม้นี่เลย น้ำมันมันใส่น้อย ไปเถอะ น้ำมันน่ะตรงนี้อีกโอ้
ดับแล้วมั้งเนี่ย อันนั้นมันดับแล้ว ไฟแช็กอยู่นี่ไหมมัน นี่ค่ะ
ไม่
เอามาจุดเพิ่ม
เมื่อกี้แทนได้เซ็กอยู่ข้างหัววางนั่นนะ
นี่จะมานี่จะมีเทียนเนาะ ใช่
มันต้องใช้เทียนสีแดงอะอย่างนั้นน่ะถึงจะ
นั่นแหละเอาเทียนหาเทียนใหญ่มาหน่อยหาเทียนใหญ่มาสักอันหน่อย
เดี๋ยวนึงมันติดก้อนที่นี่วะ
มันต้องตามอันนี้
ไป
ช่างมันเดี๋ยวมันไปเอง
เดี๋ยวลมพัดไปเองน่ะเห็นไหมออกแล้ว
ทำไมใส่น้ำมันน้อยจัง
เด็กใหม่ไม่รู้เรื่องหรอก
เดี๋ยว
เด็กร่วมใจ
คนบีบนั่นแหละบีบปิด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 
เอาทำไมอยู่ในวง
ใจไม่มี
มีน้ำยัง
น้องเอาไม้มาให้ยายหน่อย
อ๋อเอาน้ำมาทำอะไร
น้องอย่าเล่น น้ำมัน เดี๋ยว
โอ้
แน่
ทูบ
ไม่ไม้
ขอให้ไหม้นะคะ
ไอ้หนุ่มเอ้ยเอาน้ำมันมาตรงนี้หน่อย น้ำมันมันไม่ไหม้ เอาน้ำมันนี้หน่อย นี่เลยมาเนี่ยตรงนี้มันไม่ไหม้
ขอเทียนสักเล่มหน่อย
มีจิตที่ไหน
นู่นเลยไปใส่น้ำมันตรงนั้นเยอะหน่อย
อันเธอไม่ต้องใส่แล้ว
พี่เอาผมนะพี่
เอาขึ้นมา
เอา
ค่อยๆเผาพี่ค่อยๆเผา
มันตรงนี้มันไม่ติดเนี่ย
หรือว่าเห็น
น้องอย่ามาใกล้มันไม่ใช่ของเล่นอีกขึ้นมาครับอีกขึ้นมาเร็วติดแล้วค่ะติดแล้วพี่แจ๋ว พี่แจ๋วติดแล้ว ติดแล้วอีกขึ้นมาครับเดี๋ยวโดนไฟ
เป่านี่บอก
ไปไปไป ก็ ถือทำ
ถ้าปล่อยใช้ตรงนี้
อย่าทำแบบนั้นกับพวกหนูเลย เอาเทียนไหม ไอ้โบ้งบางเทียนใส่น้ำมันเลยใส่แล้วน้ำมันนะ
เรียกก็โอ้โหอีกหนึ่งเรียกบังช่วยกันอ่ะ
เอาไปแม่ไปแม่ไฟใช้ตัวนี้มีอยู่
แต่ลืมแต่โอ้ไม่ ปิดว่าก็ เอามาเอาโอ้มาโอ้มา เอาสองอันเลย มา
วางโอ้นะ
ไปนะครับไปนะ
ไป
ต่อแล้วค่ะ เตรียมฟัง
ก่อน
แกะไหม
ระวังมือด้วย
ค่อยใส่เดี๋ยวเอาน้ำมัน
ลงเด้อ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ผม
ปากน้ำตั้งแต่น้ำขึ้นมา ปากจากน้ำสองข้างปากกระโดด
ปัก ที่เขา
ไปช่วยกันคนละข้าง
เนี่ยแทง
พอแล้วล่ะ น้ำมันน้ำหาง
ไหว้ เส้น ไหว้ เผา เวลา ใด พรุ่งนี้ ประมาณ บ่ายโมงพระจีนเริ่มทำพิธีค่ะ
เอาน้ำให้ ครับนั่น
ว่าเส้นไหว้
ไปนั่นแหละ เอามาให้หน่อย เอามาเร็ว
เส้นไหว้ เวลาใด อันกำหนดการพี่มนต์ได้ส่งในไลน์ไหมคะ
ไม่
บ่าย 3บ่าย 2บ่าย 3กี่โมงดูเปิดดูสิ สักครู่ค่ะ
ไม่นี่ ต้องอันนี้ไหม ไม่หมดนะต้องจุดอีกไหม
10 โมงค่ะพระอาจารย์10:30ค่ะ กลับ
นี่จะไป
ใกล้
ไม่ไหว้
ไหว้
ทำ อะไร เขียนไหมพี่ ให้ ตรง เวลา
ครับผม
ไปบ้านพี่ศักดิ์คุยกี่ที่นู่นใช่ไหม
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ไปตรวจที่ของ
เดี๋ยวไปตรวจที่ของศิษย์อีกคนหนึ่งครับ คงก็จะ